ปล่อยมา คิดว่านะ คิดทีเดียวบอสน่าจะตายได้ ติดเต่าไปเนี่ยโบ๊ะอ้าวไม่โดน สเปรดเรียบร้อย เป็นไง <laughs> ทีเดียว เอาดิ อุ้ย ทีมก็ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะ ลองดู ลองจัดไปเรื่อยครับ ทดสอบระดับทีมตัวเองว่าเก่งแค่ไหน เกมจบเร็วมากอะ <laughs> คือเกมแบบจบเร็วเวอร์ จบเร็วอะไรขนาดนั้น อ่ะ เราเน้นแบบเล่นเป็นแนวระยะไกลด้วยนะครับ มันก็เลยจะเป็นออกมาเป็นแนวนี้เนาะ เฮ้ย ลูเดียสเราทำไมไม่ติดอมตะกันขีปนาวุธบ้างเลย เฮ้ย ตัวบินตีป้อม เอ้ย แต่ป้อมฝั่งตรงข้าม นี่แน่ โอ้โห ชิว ไม่เคยเล่นเกมแล้วจบเร็วขนาดนี้มาก่อนเลยอะ <laughs> ชิวมาก นี่คือแบบเราจะไม่เกรงกลัวทีมไหนเลยใช่ไหมเนี่ย เราตีอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ขอแค่ได้ประชิดบ้านครับเราตีแตกหมดแล้วจริงๆ โป๊ะ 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 เอาดิ โป๊ะ <laughs> แตกหมดนะ อ่ะ ขอกดไอเทมนิดนึง ป้อมโล่งๆอย่างนั้น บอสมืดยืนอยู่ 2-3 ตัว คลิคลิคลิแตก โอ้โห <laughs> บินดุก็บินดุเหอะ ตอนนี้เนี่ยคือถ้าทีมไหนไม่มีเฮือกสุดท้ายนี่คือชิวอะชิวมาก ชิวสุด